สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การประกวด Top Model สองพันยี่สิบสอง ที่เซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเฟ้นหาน้องๆที่มีความสามารถด้านการเดินแบบนะคะ เพื่อไปแข่งขันในรอบ grand final ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเราจะจัดกันอย่างยิ่งใหญ่ปลายปีนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการแข่งขันนะคะ เราจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปดูน้องๆนะคะทำการ training กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ย้อนเวลามา หนึ่ง วันก่อนการแข่งขันนะคะ เราอยู่กันที่เดอะบัววิลล่าอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่น้องๆทำการ training กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักน้องๆ พร้อมทั้งสอบถามความรู้สึกของน้องๆ ว่าก่อนการ training น้องๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
น้องเขียวครับเด็กชายกิรธามาลานูโรงเรียนกัวเสี่ยวจงฮักอายุห้าขวบครับ
ชื่อเด็กชายปิยศักดิ์ชัยยศ ชื่อดอม โรงเรียนวัดศรีอุบลรัตนาราม อายุเจ็ดปีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงธนิชาการชนะภาอายุห้าขวบเรียนโรงเรียนอนุบาลน้องหญิง
ธรรมศาสตร์แสงสิริพงษ์ค่ะ โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีเก้าปีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอริยทรัพย์แสงสิริพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่ออั่งเปาครับ อายุ สิบสาม ปีครับผม มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีครับ
สวัสดีครับผมแฮมนะครับผมนายนพรุษศรีวิไลครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับผม
สวัสดีค่ะ น้องบิมนะคะ เด็กหญิงเกษราพคำดี อายุ สิบสาม ปี ศึกษาอยู่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนรดาแสงสว่างนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องแบมแบม ปัจจุบันอายุ สิบสาม ปีค่ะ มาจากโรงเรียนนารีนุกูลค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนนลพันธ์สิริผลนะคะ ชื่อเล่นปลายฟ้า อายุ สิบสาม ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลค่ะ
น้องโฟกัส เด็กหญิงพัทรานิตรุ่งเรือง อายุ สิบสาม ปีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์วรดำรง ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลค่ะ
ชื่อเด็กหญิงนนทกรวาลิน ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอม อายุ แปด ปี มาจากโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลินลนันท์เฝ้าทรัพย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อภูไม้ค่ะ มาจากโรงเรียนอุบลวิทย์ค่ะ
ชื่อเอวาค่ะ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี อายุสี่ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่า เด็กหญิงกรพัฒสอนเขตอนันต์ อายุ สิบสี่ ปี ตอนนี้กำลังศึกษาชั้น Year สิบ at Narinukul International School ค่ะ
อยากให้น้องได้ประสบการณ์จากการเดินแบบจากมืออาชีพครับ ประสบการณ์คือสิ่งที่เราต้องการนะครับไอ้เรื่องรางวัลอะไรเราไม่ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว
คาดหวังว่าน้องจะได้ประสบการณ์ในการเดินแบบค่ะ
กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็มีเพื่อนใหม่ในกลุ่มที่ที่เราได้มาฝึกซ้อมกันในวันนี้ด้วยค่ะ
คิดว่าน้องต้องได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะนำไปต่อยอดพัฒนาตัวเองได้นะคะ
แค่ได้ขึ้นเวทีหรือได้มาร่วมกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลของน้องจิ๋วแล้วครับ
น้องๆทั้งสองเนี่ยก็คือเขานางงามเดินสายอยู่แล้ว ทักษะต่างๆของโมเดลกับนางงามเดินสายมันจะต่างกันสิ้นเชิงเลยเราก็รู้สึกว่าลองเข้ามาดูการเป็นโมเดลที่แท้จริงว่ามันจะตัวเป็นยังไงก็คือเลยชวนเข้ามาด้วย
เวทีนี้ก็น่าจะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเด็กๆให้มีพัฒนาการหรือความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ
คือไม่คิดว่าจะมีการ train เข้าใจว่าเออแค่ขึ้นไปเดินแบบ จะมีของที่ระลึกมอบให้เด็กที่เข้ามาสมัครทุกคนมูลค่า เก้าร้อย บาท
การ train สองชั่วโมง ดีสิฮะ <laughs> ได้ดีเลยครับ ลูกได้ train อย่างถูกต้องครับผม
การที่เราได้มา train เนี่ยเราก็จะได้ดูเพื่อนๆ แล้วก็ทำความคุ้นเคย มันจะได้ง่ายต่อการที่น้องเขาจะมาเดินกับเพื่อนๆได้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ได้มาก็คงแย่เหมือนกันนะคะ
การ train ครั้งนี้ก็เป็นน่าจะช่วยทำให้เราดีขึ้นในด้านบุคลิกภาพ ด้านการเดินแบบครับผม แล้วก็จะมีเทคนิคที่เราไม่รู้ด้วยครับผม
ผมก็จะพยายามเก็บเกี่ยวเอาความรู้ทั้งหมดจากทีมงานรวมไปถึงครูอาจารย์ทุกท่านมาให้ได้มากที่สุดครับผม
บิลบอร์ดตรงบันไดเลื่อนที่เซ็นทรัลครับเซ็นทรัลอุบลครับ เห็นเมื่อวานสมัครเมื่อวานเลยครับ สมัครง่ายมากครับ ทักเพจแล้วก็ add ไลน์ทางแอดมินก็จะส่งวิธีสมัครให้
ไม่ยากเลยค่ะ คุณแม่ก็ add ไลน์ค่ะ
add ไลน์พี่ๆเข้ามาครับผม ไม่ยากเลยครับ แค่สี่บรรทัดเท่านั้นเอง
ก่อนอื่นก็เข้าไปในเพจก่อนเนี่ยแล้วก็ add ไลน์แอดมินจะดูแลดีมาก ให้คำแนะนำต่างๆ คุ้มมากๆค่ะ
น้องๆจะเก่งไม่เก่งเนี่ยอยู่ที่ผู้ปกครองเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนๆก็ตามอันดับแรกเลยต้องเปิดใจก่อน เราต้องเชื่อเสมอว่าลูกของทุกคนนะครับคือเก่งมากๆเขาอาจจะมีสิ่งเล็กๆ อยู่ข้างในที่เราไม่รู้ แต่พอเราได้ไปสอนจริงๆเนี่ยน้องเขาทุกคนมีประสบการณ์ที่แบบเราไม่สามารถคาดถึงได้เก่งเหมือนกันหมดแค่เราอย่าไปจำกัดความคิดของน้องๆเขาแค่นั้นเองครับ
ก็อยากจะฝากขอเชิญชวนผู้ปกครองนะคะ ที่เห็นแววว่าน้องๆเนี่ยชอบการแสดงชอบเดินแบบเนี่ยให้ผู้ปกครองสนับสนุนนะคะ ให้โอกาสกับลูกๆได้มาสู่เวที อันมีคุณค่าเวทีนี้นะคะ เพื่อจะส่งต่อน้องให้มีบุคลิกภาพที่ดี กล้าแสดงออก และไม่ปิดกั้นโอกาสให้น้องได้มีโอกาสได้เป็นนางแบบดารา นักร้องนักแสดงบนเวทีระดับโลกต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการ training ในวันนี้นะคะ เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าน้องๆมีการ train อะไรกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับบุคลิกภาพทั้งหมดนะคะ การยืน การไหว้ การเดินนะคะล้วนแล้วแต่ต้องใช้ในการประกวดในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเชื่อค่ะว่าจะทำให้น้องๆนะคะ พกความมั่นใจและความกล้านะคะ ขึ้นไปบนเวทีในวันพรุ่งนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วไปเจอกันค่ะกับเวทีการประกวด Top Model Thailand ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับกันมาอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันจริงกันเลยค่ะ สำหรับการประกวดในวันนี้นะคะ วันนี้น้องๆก็ต่างงัดไม้เด็ดกันมามากมายเลยทีเดียว เชื่อว่ากรรมการของเราก็หนักใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์กรรมการกันเลยดีกว่านะคะ
อุ้ยถ้าโดนใจสุดๆเลยเหรอ วันนี้ยกให้เป็นรุ่นเล็กแล้วกันค่ะ ทั้ง สาม คนเลยจะมีน้องเอวา น้องเกรซ แล้วก็น้องจิ๋วที่แพรสนใจไม่ได้สนใจแค่ความน่ารักค่ะ แต่แพรสนใจการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเขา แล้วการสื่อสารกับกรรมการ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย เขามีการควบคุมตัวเองสูงมาก ถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยได้โอกาสในการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย มันจะทำให้เป็นเสน่ห์ของน้อง ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ ต้องมาจากธรรมชาตินะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องแบบช่วยดูแลช่วยฝึกสอน
การ train เมื่อวานนะคะก็มีผลกับน้องมากค่ะ เพราะว่าน้องก็ได้ปรับปรุงท่าเดิน แล้วก็รู้จักการเดินแล้วก็การโพสท่าพี่พี่ทีมงานแล้วก็คุณครูช่วยช่วยสอน แล้วก็บีบอีกทีว่าน้องไม่ต้องเกรงแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับน้องน้องก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องวางใจมากขึ้น และน้องก็พยายามมากขึ้นค่ะ
ทำเต็มที่แต่ว่าก็แอบมีเก่งๆครับผมไม่ได้ train น่าจะทำไม่ได้ดีขนาดนี้ครับผม
อาจจะมีพลาดบ้างค่ะ แล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
จากเมื่อวานนะคะที่น้องไป train นะคะ น้องก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองดีขึ้นค่ะ เพราะว่านี่คือเวทีแรกของน้องเลยนะคะ ก็คือดีใจนะคะที่ตัดสินใจไป train ก่อนนะคะ
วันนี้ทำเต็มที่ค่ะ วันนี้ไม่เกิดปัญหาอะไรเลยค่ะ
ดีขึ้นครับ เพราะว่ารู้จังหวะจะโคนในการเดิน แตกต่างไหมแตกต่างเพราะว่าหนึ่งก็คือมีคนดูมากขึ้น แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อวานที่ที่ซ้อมกันอยู่ครับผม หลุดสมาธิบ้างครับตามภาษาเด็ก ถ้าไม่มีการ train ก็คือเรียบร้อยเลยครับผม เกมแน่นอน
ความรู้สึกก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะที่ได้มางานนี้
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ มาพบเจอกับเพื่อนๆ
ดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้มาบนเวที Top Model ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเวทีนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เดินแบบค่ะ แล้วก็ เพิ่งสมัครตอนห้าทุ่มเมื่อคืนค่ะ แล้วก็มาซ้อมตอนสิบโมงเช้า
เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับเด็กเยาวชนอันดับแรกคือได้ประสบการณ์แน่นอนครับรางวัลรางวัลเป็นโบนัสประสบการณ์คืออันดับแรกครับผม
จัดกิจกรรมให้น้องๆได้แสดงความสามารถเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีกิจกรรมแบบนี้ในส่วนของน้องบริมเองค่ะ เข้าไม่ถึงแน่นอนค่ะ คือเป็นการเปิดโอกาสให้กับให้กับน้องๆโดยเฉพาะน้องๆต่างจังหวัดด้วยอะค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
น้องๆทุกคนนะฮะพี่ๆทุกคนก็สามารถมาลงเวทีนี้ได้สี่ขวบห้าขวบได้หมดครับทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิตครับผมลองดูครับผม
ค่ะเราก็ได้ทราบความคิดเห็นของคณะกรรมการแล้วก็ความรู้สึกของน้องๆผู้เข้าประกวดในวันนี้แล้วนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกาศในส่วนของรางวัลขวัญใจกรรมการและบอกให้ทราบถึงตัวแทนที่จะไปต่อในรอบ Grand Final นะคะจะเป็นยังไงไปติดตามผลกันค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดเฟ้นหาน้องๆที่มีความสามารถ Top Model สองพันยี่สิบสอง อุบลราชธานีนะคะเราก็ได้เห็นน้องๆที่เข้ารอบนะคะเห็นหน้าค่าตากันไปแล้วนะคะแล้วเราแน่นอนค่ะเราจะไปเจอเจอน้องๆในรอบ Grand Final ค่ะส่วนน้องๆคนใดนะคะที่พลาดโอกาสหรือยังไม่ได้สมัครนะคะก็สามารถตามเราไปประกวดได้เลยนะคะมีหลากหลายจังหวัดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีค่ะสมุทรปราการกระบี่ภูเก็ตสระบุรีนครสวรรค์พิษณุโลกสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์นนทบุรีนครปฐมนครพนมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะติดตามกันไปนะคะในทุกๆจังหวัดนะคะแล้วก็ในรอบ final นะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะและการประกวดในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าหากไม่มีผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ ที เอ็ม ไอ Entertainment Studio Kid Model Thailand Top Model International รายการ Top Kid Variety Mister and Miss Little Thailand Culture และศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานีค่ะส่วนน้องๆที่ยังไม่ได้สมัครนะคะง่ายนิดเดียวเลยนะคะก็แค่เข้าไปในเพจ Top Model สองพันยี่สิบสอง นะคะติดตามตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์ให้นะคะส่งข้อมูลนะคะให้กับทางทีมงานทำตามที่ทีมงานแจ้งแค่นี้เองค่ะก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการประกวด Top Model สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะและหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีส่วนช่วยให้น้องๆนะคะที่ยังไม่ได้เข้าร่วมประกวดนะคะเป็นแนวทางให้กับน้องๆได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพบกันในจังหวัดถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ